สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันกับตัวนี้ด้านนี้สิ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้า จี ครับ ปีนี้ Redmi ออกรุ่นย่อยของ ซีรีส์ Note ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ Pro Plus ห้า จี นะ คือมันจะมี Pro แต่ก็มี Pro Plus ห้า จี เป็นท็อปกว่าครับ มันแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ จะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้พงสรุปแต่ตัวนี้ให้ฟังนะ เพราะว่าตัวอื่นไม่ได้เล่นอาจจะไม่กล้าพูดได้เต็มปากเท่าไหร่ครับ เราเริ่มกันจากสีก่อน ในเมื่อมันเป็นตัวท็อปเนี่ย เราพูดถึงสี สีของซีรีส์นี้ตัวท็อปนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สี พูดแบบบ้านๆ สีฟ้า สีม่วง สีดำนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดแบบทางการ เอาสีม่วงที่พงมีอยู่แล้วกัน อันนี้เรียกว่า Lavender Purple นะ เป็นสีม่วงที่พงคิดว่าหวานๆ ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงน่าจะชอบกัน มันแบบว่าพาสเทลหน่อยๆนะ แต่ว่าวัสดุฝาหลังเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็จะมีการเดินด้ายนะ เดินด้ายสองข้าง ตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้นะครับ เดินด้ายอันเนี้ยมันจะเป็นด้ายที่เกิดจากการปั๊มลายนูนขึ้นมา ไม่ได้เกิดจากการแบบว่าเย็บลงไปจริงๆนะ ข้อดีของวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์แบบนี้นะ คือโอเค อย่างแรกนะครับ ไม่เป็นรอย ไม่เป็นรอยขนแมว ไม่เป็นรอยที่เวลาเราเอานิ้วมาจับแล้วติดลายนิ้วมือ ไม่เป็นเลย แล้วก็ไม่ลื่นด้วยครับ มันจะแบบว่ามีความสากเบาๆ คือไม่ได้สากแบบน่ารำคาญนะ แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับแบบพวกกระจก หรือว่าพวกที่เป็นแบบโพลิเมอร์หรือพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นน่ะพอมีน้ำมันเข้าไปเนี่ย มันก็จะลื่นเนาะ อันนี้มันจะไม่ลื่นนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงว่าคนที่ใช้มือถือแบบใส่เคส ซึ่งก็เป็นคนส่วนใหญ่ครับ เคสที่ให้มาหน้าตาแบบนี้ครับ เวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะ มีความทึบเลย ทึบเสร็จปุ๊บเราจะไม่เห็นเลยครับว่าตัวเครื่องสีอะไรนะ เคสที่เขาให้มาก็เป็นเคสซิลิโคนสีดำๆนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมคิดว่าผมคงจะถอดเคสดีกว่าครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะว่าเป็นสีอะไรนะ โอเค แล้วก็ตรงโมดูลกล้องเนี่ยยื่นขึ้นมาไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีการเล่นดีไซน์ตรงบริเวณฐานโมดูลกล้องเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ ผมคิดว่าเรื่องใหญ่ของคนที่ซื้อมือถือราคาประมาณนี้ สิ่งที่ทุกคนน่าจะมองหามากที่สุดก็คือความคุ้มค่า ความคุ้มค่าในมือถือของประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมองกันเรื่องของสเปคนะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องละกันนะ คือฟีเจอร์มือถือเดี๋ยวนี้มันก็จะใกล้ๆกันหมดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงสเปคเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในมือถือตัวนี้พงคิดว่าอยู่ที่ เอส โอ ซี แล้วกัน เอส โอ ซี เนี่ยเขาเลือกใช้เป็น Snap เจ็ด เอส Gen สาม คือถ้าเทียบกับ range ราคาใกล้ๆกันของมือถือหลายๆแบรนด์นะ มันก็จะมีชิปเซตที่ อ่ะคุ้นเคยปีที่แล้วก็จะเป็น Snap เจ็ด เอส Gen สอง ซึ่งพอมาเป็นปีนี้ เจ็ด เอส Gen สาม มันก็จะพัฒนาขึ้นมาอีกเนาะหลายๆอย่างเลย ทั้งความแรงทั้งการประหยัดไฟ ทั้งเรื่องระบายความร้อน หรือฟีเจอร์ที่มันแบบ compatibility กับพวกความละเอียดของกล้องพวกเมกะพิกเซลจำนวนเยอะขึ้นรองรับกับเซ็นเซอร์กล้องรุ่นใหม่หรือว่ารองรับ resolution ของจอที่มันละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวเรามาเล่ากันนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ เอส โอ ซี ในระดับเดียวกันของปีนี้ มันก็จะมีคู่แข่งทางตรงในแบบญาติๆกัน Snap เจ็ด Gen สาม แต่นี่เป็น เจ็ด เอส นะ รายละเอียด detail ต่างกันนิดเดียวครับ ก็คือ เจ็ด เอส Gen สาม เนี่ย มันจะดูเหมือนจะด้อยกว่าเล็กน้อยนะ คือถ้าเกิดไปดูตัว clock speed มันจะต่ำกว่านิดเดียวครับ สองจุดห้า กับ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ แต่คะแนน benchmark คะแนน test อะมันไม่ได้ทิ้งกันเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะตัว clock speed มันก็แทบไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็พูดได้ว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากๆ จนพงคิดว่าเวลาใช้งานเราอาจจะไม่เห็นความแตกต่างครับ แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับ MediaTek มันจะเป็น MediaTek รหัสประมาณ เจ็ดพันสามร้อย Ultra ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยผมคิดว่า benchmark หรือว่าความแรงเนี่ยมันก็ไม่ได้ทิ้งกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเล่าคือสิ่งที่มันอัปเกรดขึ้นมาทำไมต้องเป็น เจ็ด เอส Gen สาม คือผมคิดว่าทาง Redmi เนี่ยเขาจูนมาค่อนข้างเหมาะสม เพราะว่า เจ็ด เอส Gen สาม เนี่ยมันรองรับเมกะพิกเซลของเซ็นเซอร์กล้องที่สูงสุดถึง สอง ล้าน แล้วสเปคขายไทยเนี่ยอันเนี้ยน่ารักมากครับ กล้องหลักให้มา สองร้อย ล้านพิกเซลพอดีเลย คือมันพอดีกับตัว เอส โอ ซี ที่มันรองรับได้แบบ maximum ที่ สองร้อย ล้านพอดีครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างน่ารักนะ แล้วก็ resolution จอเนี่ยเขาอัพขึ้นมาจากตัว เจ็ด เอส Gen สอง นะ ซึ่งอันเนี้ยมันรองรับขึ้นมาตัวเลขเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไปค่อนข้าง match กับตัว resolution ของเครื่องนี้ครับ คือเครื่องนี้ resolution ที่เขาให้มาของหน้าจอเนี่ย คือหน้าจอขนาดมัน หกจุดหกเจ็ด นิ้วมั้ง แต่ว่า resolution เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค คือ หนึ่งจุดห้า เค เนี่ยถามว่ามันแบบ compatibility กับ maximum bandwidth หรือ maximum ความละเอียดที่ตัว เอส โอ ซี ทำได้ไหม คือ เอส โอ ซี เนี่ยมันทำได้มากกว่านี้ แต่ผมคิดว่าถ้าเราจะให้ความละเอียดหน้าจอ สอง เค หรือ สอง เค plus มันจะไปชนพวก flagship ถูกไหม แล้วถามว่า สอง เค หนึ่งจุดห้า เค เนี่ย อะไรดีกว่า คือโอเค ถ้าเกิดเราพูดถึงความดีความงาม สอง เค สอง เค plus ดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าการใช้งานต่างกันไหม ผมคิดว่าไม่ได้ต่างกันจนแบบ เฮ้ย เราต้องการ สอง เค ขนาดนั้นนะ หนึ่งจุดห้า เค ก็ดูดีแล้ว ดูคมแล้ว ดูชัดแล้ว contrast ก็โอเคครับ แต่สิ่งที่มันดีกว่า สอง เค ก็คือมันประหยัดแบตกว่าไง ซึ่งมือถือราคาประมาณนี้แน่นอนเราเน้นการประหยัดแบตมากกว่า เพราะว่าเขาก็จะไม่ได้ให้แบตมาเยอะเท่ากับพวก flagship อยู่แล้ว เน้นน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยควรจะกลมกล่อมในเครื่องเครื่องเดียว แบตเตอรี่เนี่ยให้มาประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์อาว คือถ้าเกิดว่าใส่เป็น อ่า สอง เค เนี่ยแบตมันก็หมดไวขึ้นถูกไหมทีนี้แบตมันไม่ได้ใหญ่ไปถึงแบบ ห้าพันแปดร้อย หกพัน เหมือน flagship ในปีนี้ละ ทีนี้ Redmi เขาก็เลยใส่หน้าจอมาแค่ หนึ่งจุดห้า เค ช่วยประหยัดแบตได้เยอะพอสมควรเลย ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า คือแน่นอนแหละเราเห็นสเปคแล้วบางทีเราก็อยากจะไป flagship แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าถูกจูนมาได้กลมกล่อมลงตัว แล้วก็มีความคุ้มค่ากับราคาของมันเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปดูเรื่องกล้องบ้าง เพราะว่าหลายๆคนก็ ค่อนข้างสนใจเรื่องกล้อง เพราะว่าเราซื้อมือถือมาก็อยากจะให้ถ่ายรูปสวยๆใช่ไหมครับ เรื่องกล้องเนี่ยถ้าไปดูสเปคเมืองนอกนะ กล้องหลักของตัวนี้มันจะไม่ถึง สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ คือเซนเซอร์อ่ะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งเมกะพิกเซลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เดี๋ยวพงจะเล่าให้ฟังว่า สองร้อย ล้านพิกเซลในตัวนี้ดียังไง ซึ่งปกติแล้วพงจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องจำนวนเมกะพิกเซลเท่าไหร่ พงจะพูดเรื่องคุณภาพของภาพถ่ายหรือว่าคุณภาพของเซนเซอร์หรือว่ารหัสของเซนเซอร์ที่เอามาใช้ในมือถือแต่ละตัวมากกว่าครับ ซึ่งมือถือตัวนี้ต้องบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสเปคนอกเนี่ยในหลายๆเว็บเขาก็จะลงว่ามีเลนส์ telephoto นะครับ ซึ่งเลนส์ telephoto เนี่ยข้อดีก็คือโอเคเราได้มุมมองภาพที่มันแคบลงมาเนาะแล้วมันก็จะแยกเลนส์กันใช้กับตัวเลนส์หลักเลยนะครับ เราก็จะมีหลายๆระยะให้เลือกใช้ครับ แต่สเปคไทยเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ตัว telephoto มา เขาใส่เป็น macro สองล้านพิกเซลมา ซึ่งอันเนี้ยตอนพงเห็นสเปคเนี่ยพงรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างแรกคือเขาใส่สเปคผิดหรือเปล่าเนาะคือสเปคที่พงเห็นจากตัวเลขนะ แต่ว่าพงลองเช็คละ เขาให้เป็น macro สองล้านพิกเซลจริงๆ ซึ่งตอนแรกก็แอบโกรธนะว่าแบบเฮ้ย ทำไมยังใส่ macro สองล้านพิกเซลมาให้ครับ แต่ว่าพอเราถ่ายแล้วเนี่ย เออหายโกรธ เป็นมือถือไม่กี่ตัวที่ใส่ macro สองล้านพิกเซลมาแล้วพอพงถ่ายแล้วพงหายโกรธครับ ตรงนี้ถ้าเกิดจะให้พงสรุปนะครับ macro ให้มา สอง ล้านพิกเซล ultra wide ให้มา แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์หลักให้มา สองร้อย ล้านพิกเซลครับ ตัว macro สองล้านพิกเซลเนี่ยตัดไปเลย ไม่ใช้อยู่แล้วนะ ตัวเลขน้อยขนาดนี้หลาย ๆ เครื่องการันตีมาว่าใช้งานแบบเปิด macro แล้วมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูตัวนี้นะครับ ตัวที่เรียกว่า Ultra Wide ที่เป็น แปด ล้านพิกเซลเนี่ยภาพก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าตัวที่มันเด็ดจริงๆ ก็คือตัวเลนส์หลักที่เป็น สองร้อย ล้านพิกเซลครับ คือพงคงไม่ไปลงรหัสของตัวตัวเซนเซอร์นะ แต่ว่า มันเป็น สองร้อย ล้านพิกเซลที่พงคิดว่าเขาทำได้ลงตัวครับ นานๆพงจะพูดเรื่องตัวจำนวนเมกะพิกเซลนะ เพราะว่าคราวนี้ Redmi เขาใช้ สองร้อย ล้านพิกเซลวันนี้เข้าไป crop แล้วก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยประมวลผลเข้าไป เพื่อให้ได้ภาพที่มันคมขึ้นทดแทนการใช้เลนส์ tele สอง เอ็กซ์ แล้วมันก็ทดแทนได้แบบดีสุดๆอะตอนแรกคือพงถ่ายเสร็จปุ๊บคิดในใจ เฮ้ยสรุปสเปคผิด หรือว่าภาพที่ได้มันเก่งแน่ๆ เพราะว่าพอเราถ่าย สอง เอ็กซ์ อะภาพมันออกมาเหมือนไม่ได้ crop อะคือมันแบบมันดีเหลือเกิน เราก็เลยมีความคิดในใจว่า เฮ้ยสรุปว่า spec sheet ที่เราอ่านมามันผิด หรือว่า มันแบบมันดีเกินคาดกันแน่อะไรเงี้ย ก็จากที่บอกครับเราลองเช็คละหลายๆอย่างเลย ก็คือตัวเนี้ยเขาไม่ได้ให้ tele มา มันก็คือใช้ สองร้อย ล้านพิกเซลแล้ว crop เข้าไปเป็น สอง เอ็กซ์ ผลที่ให้ออกมาก็คือเฮ้ยมันสวย มันสวยมากอะแล้ว crop สี่ เอ็กซ์ คุณภาพก็ยังโอเคอยู่ครับ คือถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยรูปที่ผมไปถ่ายไม่ว่าจะเป็นโฮตาเตะหรือว่าเป็นทูน่าหรือเป็นซูชิที่ผมถ่ายมาเนี่ย พูดง่ายๆคือ detail ของเนื้อปลาเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วถูกไหมไม่ว่าจะเป็นพวกลายกล้ามเนื้อที่เป็นแบบไมโครระดับแบบเล็กๆอ่ะหรือแบบพวกลายไขมันเล็กๆอะไรเงี้ยครับหรือว่าการที่เราจะเห็นว่าน้ำซอสราดไปอ่ะมันจะต้องมีแบบความละเอียดใช่ไหมมีรายละเอียดของแบบ texture ซึ่งมันเก็บได้ครบนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเห็นว่าเลนส์ที่มันใช้ สองร้อย ล้านพิกเซลหรือ block sensor ก็ได้ คือเซนเซอร์ตัวนี้ขนาดมันต้องใหญ่พอสมควรเนาะไม่งั้นเวลาเราถ่ายด้วยเลนส์หลักแล้วถ่ายใกล้ๆเนี่ยระยะชัดตื้นชัดลึกเราจะเห็นว่าหลังมันจะมีการเบลอมากกว่า อันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นชัดเจนเนาะคือพงจะให้มาสองรูป รูปหนึ่งเนี่ยมันจะมีความเบลอของด้านหลัง เราอาจจะมองว่าแบบโฟกัสมันไม่ค่อยเข้าหรือเปล่า จริงๆมันเข้านะ แต่ว่าพอ F มันกว้างแล้วก็เซนเซอร์มันใหญ่เนี่ยมันก็จะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นครับ คือมันจะชัดแบบนิดเดียว แล้วมันก็จะเกิดระยะเบลอ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายเป็น telephoto หรือ crop เข้าไป สอง เอ็กซ์ ของเลนส์หลักเนี่ยนะครับแล้วเราถอยมือถือออกมาสักระยะหนึ่ง ให้ composition หรือว่าองค์ประกอบของภาพมันใกล้ๆกัน เราก็จะเห็นว่าความเบลอมันหายไป แต่คุณภาพมันไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นการใช้เลนส์หลักที่ค่อนข้างฉลาดครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะใช้ในอะไรที่มันแบบ เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเทคนิคเนี้ยที่มันเก่งๆใน flagship ครับ ซึ่งผมคิดว่า Redmi ก็น่าจะใส่เข้ามาให้ในมือถือเครื่องนี้ครับ แต่ว่าก็แลกกับการที่เราไม่มีตัวเลนส์ telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซลแบบสเปคเมืองนอกเนาะ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่กล้าการันตีหรอกว่าสเปคขายเมืองนอกเขาขาย ห้าสิบ ล้านพิกเซลตามที่หลายๆเว็บเขาลงไว้ไหม เพราะว่า เราไม่ได้เห็นสเปคที่เขาขายจริงไง นึกออกไหม คือมือถือสมัยนี้แต่ละประเทศเขาก็อาจจะจูนสเปคมาไม่เหมือนกัน แต่ตัวที่ผมได้มาอันนี้เป็นสเปคขายไทยแน่ๆครับ ผมก็เล่าในส่วนของที่ผมได้สเปคขายไทย ทีนี้เรื่องกล้องมีรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆครับ คือ การที่จะถ่ายวิดีโอเนี่ยพอเป็นชิป เจ็ด เอส Gen สาม เนี่ยมันก็จะถ่าย maximum ได้แค่ สี่ เค สามสิบ นะ เพราะว่าถ้าเกิดอยากได้ สี่ เค หกสิบ อันเนี้ยเราต้องไปหา เจ็ด Gen สาม โอเค มันเป็น สี่ นาโนเมตรเหมือนกัน แต่อันนี้คือความต่างอย่างหนึ่งที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังได้ว่า พอมันเป็น เจ็ด เอส Gen สาม มันจะถ่ายได้แค่ สี่ เค สามสิบ นอกจากนี้ครับ หน้าจอของโทรศัพท์เครื่องนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ Peak Brightness อยู่ที่ สามพัน nits สว่างจังเลยอะนะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ประเด็นที่เราอยากจะมาพูดครับ ประเด็นที่ผมอยากจะพูดคือ มือถือเครื่องนี้อ่ะโชว์สีม่วงให้ดูอีกรอบ มือถือเครื่องนี้ครับ ไม่ได้มีพวกระบบ Dolby Vision มาให้ แต่สิ่งที่พงเล่าได้คือสีเดิมๆที่เปิดมากับตัวเครื่อง preset ที่เขาเซตมาให้จะเป็น Vivid ครับ สีเนี่ยถ้าเราดูที่หน้าเมนูสีมันจะสดใสนะ แต่ถ้าเราไปดูคอนเทนต์เนี่ยมันจะมีความเพี้ยนหรือว่าความสดของสีเนี่ยที่มันมากเกินไปครับ พงก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะดูคอนเทนต์แบบพวกวิดีโอให้มันแบบแบบว่าสวยจริงๆนะ ใกล้เคียงจริงๆ ลองปรับมาตามพงนะครับ พงจะขึ้นให้เลยว่าปรับมาที่ default หรือว่า Pro Mode เนี่ยแหละ Pro Mode เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นโหมดของสีที่พงคิดว่ามันมีความเที่ยงตรงสูงมากๆของการที่เสี่ยวมี่หรือ Redmi เนี่ยนะครับ จูนหน้าจอมา คือมันจูนมาได้แบบ อืม เป๊ะมากอะ่ะ คือพงอยู่กับงานตัดต่อวิดีโอ เราทำสีเนาะ คือพงอาจจะไม่ได้เก่งในระดับแบบ colorist ที่แบบว่าทำงาน production แบบซีรีส์เรื่องนึงแบบโอ้โหฉายแบบในระดับนานาชาติ แต่ว่าสิ่งที่พงรู้สึกได้คือสีมันตรงอะ่ะ เพราะว่าพงลองเทียบกับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่พงใช้ทำงานแล้ว พงลองเปิดเทียบกับอ่ะโอเค ที วี โอ แอล อี ดี หน้าจอ Xiaomi Mini แอล อี ดี ที่พงกำลังจะรีวิวในเร็ว ๆ นี้ เฮ้ย มันมันตรงไปหมดเลยอะคือมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนแหละ แต่ว่าความคลาดเคลื่อนนั้นนะมันน้อยมากจนเราไม่ต้องไปแบบ เฮ้ย สีมันแป๋นไป เฮ้ย สีตรงนี้มันสดไปอะไรเงี้ย คือผมคิดว่ามันลงตัวมากๆครับ ถ้าเราจะดูคอนเทนต์ในโหมดนี้นะ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าหน้าจอสีมันสดไปหรือหน้าจอสีมันเพี้ยนอะไรเงี้ย เราปรับลงมาที่ Pro Mode ตรงนี้ครับ เราจะได้หน้าจอสีที่ดีมากๆ ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย มือถือราคาระดับนี้ เอ้ย เราก็ได้หน้าจอที่เอาไว้เอาไว้เช็คงานอะคือบางคนก็อยากจะเอาไว้เช็คงานโดยที่เราไม่ได้มีงบสูงถูกไหมจะไปเล่น flagship มือถือเครื่องนี้มันก็ทำให้เราเช็คงานได้ดีพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งมันดีพอสมควรระดับไหนต้องบอกว่าดีพอระดับที่พงจะไว้ใจแล้วเช็คคลิปผ่านทาง YouTube ผ่านทางวิดีโอสตรีมมิ่งอะไรเงี้ย แล้วเอาไว้ Publish ก่อนขึ้น YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องการจับการถือบ้างครับกับมือถือเครื่องนี้ไม่ว่าเราจะถือยังไงเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่จับเข้ามือแล้วก็ไม่ได้หนักอยู่ดีครับ ไม่ว่าจะใส่เคสหรือถอดเคสเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการออกแบบที่ที่ลงตัวละเนาะแต่ว่าหน้าจอก็จะมี curve หน่อยซึ่งอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าบางคนชอบจอที่ขอบโค้งๆ curve ด้านข้างบางคนไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปครับ แต่สำหรับพงพงก็เฉยๆนะคือพงใช้ได้หมดนะแต่ว่าถ้าขอบเป็น curve บางที เราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลา swipe ด้านข้างเนี่ยที่ต้องปัดไปปัดมามันอาจจะมีติดขัดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ โดยรวมพงคิดว่าน้ำหนักของเครื่องนี้ไม่ได้หนักเลยครับ สองร้อยห้าถึงสองร้อยสิบ กรัมแล้วแต่สีนะ ซึ่ง ห้า กรัมตรงนี้ก็คงจะไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากครับ คือจับแล้วก็ สองร้อย กรัมใช่เหรอ คือคือโอเค เครื่องมันใหญ่ด้วยแหละเนาะ มันก็อาจจะแบบว่า balance มาดีด้วยแล้วเวลาเราจับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันถ่วงหัวหรือถ่วงก้นจนเกินไป คือรู้สึกว่ามัน balance ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยคิดว่ามันตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ แต่ว่าพอมาคิดคิดดีๆ เออ flagship หลายๆตัวบางทีเขาก็ไม่ได้มี engineering ที่ดีมากพอในการถ่วงน้ำหนักด้วยว่ามันจะต้อง balance กัน คือบางเครื่องเนี่ยหนักหัวชัดเจนแหละ แต่ตัวเนี้ยต่อให้ไม่ใช่ flagship ทาง Redmi ก็ยังใส่ใจแล้วก็ดีไซน์ให้มี balance ของเครื่องเนี่ยไม่ได้ทำให้เวลาเราถือแล้วเรารู้สึกว่ามันหนักหัวหรือว่าหนักท้ายจนเกินไป โอเค เราพูดถึงเรื่องลำโพงบ้างดีกว่าครับ Stereo Speaker แน่นอนครับ หรือจะบอก Dual Speaker ก็ได้นะ ต้องบอกว่าคุณภาพเสียงผมก็คงจะไม่บอกว่ามันแบบอืมดีจังเลย หรือจะบอกว่ามันแบบอุ้ยมันแย่จังเลย คือถ้าพูดถึง benchmark ของ Xiaomi เราก็จะบอกว่าโอเค มันอยู่ระดับกลางๆ ในคลิปนี้อาจจะพูด Xiaomi บ้างนะ คือพอมันมีเหมือนกันเนี่ย Redmi Xiaomi อาจจะมีพูดสลับบ้างครับ แต่เอาเป็นว่าขอให้เข้าใจว่าตัวนี้คือ Redmi นะ คือโอเค เราต้องยอมรับแหละว่ามาตรฐานของ Redmi กับ Xiaomi ในเรื่องเสียงเนี่ยมันดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นมากๆมา สองสาม ปีแล้ว คือผมฟังมาตลอดครับ เรารู้มาตลอดว่าเขาเอาจริงเอาจัง แล้วมันก็พัฒนาขึ้นมามาก ดีกว่ามือถือค่ายดังๆ หลายๆค่ายซะด้วยซ้ำในตอนนี้ เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้โปรโมทมาก เราต้องสัมผัสเองเนาะ ซึ่งมันดีจนพงคิดว่าแบบพงอยากให้ Xiaomi กับ Redmi เนี่ยทำลำโพงขายจริงจังเลย ลำโพงคอม ลำโพงบลูทูธแบบตัวละ ห้าหกพัน ไปจนถึงแบบ เจ็ดแปดพัน อะไรเงี้ย คือถ้าหมื่นหนึ่งมันก็จะเทียบเท่ากับหลายๆแบรนด์ใช่ไหม แต่ด้วย positioning ที่เขาเป็นแบบความคุ้มค่า ราคาก็ต้องย่อมเยาลงมาหน่อย แล้วคุณภาพเสียงก็ต้องดีสู้ได้หรือดีกว่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าแบบ เอ้ย ถ้าเกิดทำมา ผมก็อยากจะมีไว้นะ เพราะว่าตอนนี้จอมินิ แอล อี ดี ยี่สิบเจ็ด นิ้ว มันดีเหลือเกิน ในราคาประหยัดประหยัด เดี๋ยวรอดูรีวิวกันนะครับว่าใช้แล้วแบบ เออ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ทีนี้กับเรื่องลำโพง คือลำโพงเนี่ยที่บอกว่ามันกลางๆเนี่ย มันกลางๆในคุณภาพของแบรนด์ของเขาเอง แต่ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะ ในแบบว่าในราคานี้นะ คือผมคิดว่ามันชนะแบบเกือบทุกตัว คือมันอยู่ top tier ได้เลย ก็เลยบอกว่าแบบอ่ะอยากจะบอกว่ามันกลมกล่อมกลมกล่อมนะ แต่ว่าก็อาจจะขาดตกเรื่องเลนส์ telephoto ไป ซึ่งก็ทดแทนด้วยเลนส์หลักที่เราใช้การ crop เข้าไปแทน ส่วนภาพนี้คือภาพ portrait ครับ ซึ่งอันนี้ถ่ายด้วยกล้องหลังนะ ไม่ได้ถ่ายด้วยเซลฟี่ แต่เพื่อนๆก็จะเห็นแหละว่ามันให้การตัดขอบหรือให้ภาพที่มันมีโทนที่ค่อนข้างดีเลย แต่ว่ามันก็เป็นโทนที่สาวๆก็อาจจะไม่ได้ชอบนะ อาจจะไม่ได้มีความฟรุ้งฟริ้งหรือหน้าอาจจะไม่ได้เนียนมาก ซึ่งแน่นอนมันมี เอ ไอ ในการปรับหน้าเนียน แต่ผมคิดว่า เอ ไอ ของ Xiaomi ในการปรับหน้าเนียนเนี่ย มันก็เออโอเคแหละ มันก็เนียนแหละนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่โทนที่สาวๆชอบมากเท่าไหร่ครับ แต่คนอย่างพงพงก็ถ่ายเรียวๆอยู่แล้ว อยากให้เพื่อนๆเห็นครับว่าถ่ายเรียวๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะ พวกหลุมสิวอะไรเงี้ยของพงเพื่อนๆก็น่าจะยังเห็นอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คงต้องบอกว่ามือถือเครื่องนี้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ด้วยนะ แล้วก็ แรม เป็น สิบสอง กิกนะ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ Storage อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง คือสเปคโดยรวมเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเล่นเกมได้ แต่ก็คงจะแบบว่าไม่ได้เล่นเกมโหดมากๆอะไรเงี้ยนะครับ ตัวเครื่องอพอมันไม่ใช่ Snap เลขแปด ไม่ใช่แบบว่าชิปเซ็ตที่มันเป็นตัวท็อปนะครับ มันก็ความร้อนไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ ประหยัดพลังงานด้วย หน้าจอหรือว่ากล้องต่างๆ ก็พยายามจูนมาให้ลงตัวในสเปคของมันเองตามที่ควรจะเป็น สรุปแล้วมันกลมกล่อมแล้วมันก็คุ้มราคานะครับ ซึ่งราคาเนี่ยพงก็ยังไม่อยากจะพูดเท่าไหร่นะ เพราะว่า ราคาที่เพื่อนๆแต่ละคนเปิดไปเจอมันก็อาจจะไม่ได้เท่ากัน รวมถึงราคาที่พงรู้ตอนนี้พงรู้แค่ว่ามันอยู่ range ประมาณเท่าไหร่พงไม่ได้รู้ตัวเลขเป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พงกับเพื่อนๆเหมือนกัน คือพงเนี่ยรู้แค่ range ตัวเลข เพื่อนๆเปิดไปเนี่ยในแอปเนี่ยเราก็จะเจอหลายๆตัวเลขเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเท่าเทียมกัน เอาเป็นว่า มันคุ้มค่าแล้วกันครับใน range ของมันเองนะ ก็อยากจะบอกว่า ซื้อได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะซื้อเดี๋ยวพงทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไง ฝากเข้ามาดูคลิปหน้าๆของพงด้วยครับ หรือว่าคลิปของพี่ทอมก็ได้ เขากำลังสนุกกับการประกอบคอมแบบสุดๆเลยนะ ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ